ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ลูกเป็นคนปฏิบัติธรรม แล้วรู้สึกว่าอยากจะพาเพื่อนมาปฏิบัติธรรมด้วย ไปดึงเขามาปฏิบัติธรรม มันยากก็เลยเลิกดึงดีกว่า เอาตัวเองให้รอดคนเดียว แบบนี้ทำได้ ลูกจะเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือไม่เจ้าคะ
ก็ไม่ได้เห็นเป็นไรเนี่ยก็ใครทำใครได้เราทำเราก็ได้มันไม่มาทำมันก็ไม่ได้ ถือว่าเราก็มีกัลยาณมิตรชวนเขาแล้วมันไม่มาก็เรื่องของมัน เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ คนพาลมันจะไม่ฟังใคร มันจะฟังเฉพาะสิ่งที่มันชอบถ้าเรื่องไม่ชอบมันจะไม่ฟังเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากกับคนที่จะมาฟังสิ่งที่จะชอบสิ่งที่ดีๆมันก็จะชอบจะไปฟังไปดูไปดมในสิ่งที่อัปรีแล้วมันก็ชอบแบบนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่านี่คือลักษณะของคนพาล จบ
สาธุเจ้าค่ะ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม